ผมครับ ว่าไงครับที่รัก
ใครเป็นที่รักของคุณ นี่คุณป่วยจิตหรือไง ถึงได้ซื้อรองเท้าเยอะขนาดนั้น จะเอาไปต้มกินเหรอ ถ้าสมองมีปัญหาก็รีบไปหาหมอรักษานะไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้าอีก
เมียโทรหาผมแล้ว
ผมได้ยินแล้วเขาด่าคุณไม่ใช่เหรอ
พี่ เมียผมไม่ได้โทรหาผมมาเป็นเดือนแล้วนะ พี่รู้ไหมว่าโบราณเขาบอกว่าเมียด่าแปลว่าเมียรักไงครับ เมียรัก
เออนี่คุณ ผมดูคุณก็ออกจากสปอร์ตดีกับเมียขนาดเนี้ยแต่ทำไมเมียคุณถึงโกรธคุณได้ถึงขนาดนี้
เรื่องมันยาวอะครับพี่
คุณคะ อาทิตย์หน้าลูกต้องไปทัศนศึกษากับโรงเรียน มีค่าใช้จ่ายคนละ500 บาท คุณช่วยโอนให้หน่อยนะคะ
วันก่อนผมเพิ่งโอนให้คุณไป10,000เนี่ย นี่คุณใช้หมดแล้วเหรอ
ฉันเอาไปจ่ายค่าส่วนกลางของปีนี้หมดแล้วค่ะ
มันก็ไม่น่าจะหมดเป็นหมื่นนะคุณ คุณเอาไปซื้อเครื่องสำอางอีกแล้วใช่ไหม
ฉันเปล่านะคะ
และแผ่นมาร์กหน้าที่วางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง มาจากไหน
แผ่นมาร์กหน้านั้น เพื่อนของฉันซื้อให้ฉันเป็นวันเกิดค่ะ
นี่คุณยังจะมาแถอีกเหรอ ผมทำงานเหนื่อยแทบตายกว่าจะได้เงินแต่ละบาทเนี่ยทำไมคุณใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายแบบนี้เนี่ย ยังมีหน้ามาร้องไห้อีก ถ้าเก่งจริงเนี่ยก็ไปหาเงินใช้เองเลยไป ผมปากไม่ดีเองครับพี่ ไม่คิดว่าเมียจะเอาจริง
ผมว่ามันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ จะได้ไม่มีใครมาขอเงินคุณใช้
ใช่ครับ เมียผมไม่ได้ขอเงินผมใช้ แต่ลูกผมก็ขอเงินผม ร้านค้าก็ขอเงินผม ไฟฟ้าน้ำประปาค่าใช้จ่ายทั้งหมดในบ้านเนี่ย แม้กระทั่งไม้จิ้มฟันนะครับพี่ผมก็ต้องจ่ายเงินถึงจะได้มันมา เดือนเดือนหนึ่งอย่างน้อยก็ 2-3 หมื่นเลยครับ
โอ้2-3 หมื่น
2-3 หมื่นนี้ยังไม่พอเลยครับพี่ตอนนี้เราออกมาทำงานกันทั้งสองคน งานบ้านทั้งหมดก็ต้องจ้างแม่บ้านก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกค่าจ้างแม่บ้านเดือนหนึ่งก็ 9,000 เลยครับ
ผมว่า คุณไม่จำเป็นต้องจ้างแม่บ้านก็ได้นะ คุณเอาเงิน 9,000 เนี่ย ให้เมียคุณไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าซื้อเครื่องสำอาง แค่นี้เนี่ยเมียคุณก็รักคุณตายห่าแล้ว
อย่าว่าแต่ 9,000 เลยครับถ้าตอนนี้นะเมียผมยอมลาออกจากงาน คืนดีกับผมให้อภัยผมกลับไปอยู่บ้านเหมือนเดิมเนี่ย เงินทุกบาททุกสตางค์ผมให้เมีย